สวัสดีวันปีใหม่พา
ครับ ผมนายสุชาติ ยาวิศิษฏ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคราช เนื่องในโอกาสจะขึ้นปีใหม่ในปี 2568 ผม ขอ อวยพรให้พี่น้องชาวตำบลโคราช และพี่น้องชาวอำเภอสูงเนิน ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญ ความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา ทุกประการด้วยตลอดปี 2568 ครับ
ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดี วัน ปี ใหม่